ขอต้อนรับสู่เล่าโลกหลุด เรื่องเล่าที่พาคุณหลุดโลกทุกวัน
ในปี สองพันหกร้อยหกสิบสี่ สถาบันความคิดสร้างสรรค์แห่งชาติรายงานว่า คนไทยโดยเฉลี่ยมีความคิดซ้ำเดิมวันละ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ครั้ง ซึ่ง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เกี่ยวข้องกับคำถามว่า กินอะไรดี เพื่อแก้ปัญหาความคิดวนลูป รัฐบาลไทยเลยประกาศใช้ นโยบายห้ามคิดซ้ำอย่างเป็นทางการ ภายใต้พระราชบัญญัติว่าด้วยการส่งเสริมความแปลกใหม่ ปี สองพันหกร้อยเจ็ด นโยบายนี้เขาพัฒนาขึ้นมาจากงานวิจัยของกรมจิตสำรวจและศูนย์ควบคุมจินตนาการ เขาอ้างว่า วิเคราะห์จากข้อมูลของ เอ ไอ ที่ติดตามการคิดของประชาชน ผ่านมือถือแล้วก็กล้องวงจรคิดอัตโนมัติ นักวิจัยพบว่า ความคิดที่วนซ้ำบ่อยที่สุด ห้า อันดับ ได้แก่ กินอะไรดี ทำไมเขาไม่ตอบไลน์หรือว่าเราแย่ไปเอง วันจันทร์อีกแล้วเหรอ แล้วก็กลับไปเริ่มใหม่ดีไหม รัฐบาลก็เลยเปิดตัวแอป ชื่อว่าคิดใหม่ไทยแลนด์ พอคิดซ้ำเกิน สาม ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมง แอปมันจะเตือนทันทีว่า โปรดคิดให้สดใหม่ มิฉะนั้นจะถูกตัดเครดิตความคิดสร้างสรรค์ ใครที่คิดซ้ำเยอะ แต้มสะสมเกิน ห้าสิบ จะถูกเชิญไปเข้าค่าย ชื่อว่าค่ายฝึกคิดแตกค่ะ ในค่ายเขาจะให้คิดคำถามใหม่ วันละ หนึ่งร้อย ข้อ เช่น ถ้ากระต่ายเป็นรัฐมนตรีจะออกกฎหมายอะไร หรือถ้ามีแอปช่วยตัดสินใจแทนเราทั้งชีวิต ยังเป็นตัวเราอยู่ไหม แม้จะมีคนไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะกลุ่มผู้ซ้ำรัก แต่รัฐบาลบอกว่า นโยบายนี้ช่วยเพิ่ม จี ดี พี ทางจินตนาการ ขึ้น สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่แล้วมันดันมีรายงานลับออกมา บอกว่า เอ ไอ เองก็เริ่มคิดซ้ำเหมือนกัน คำที่ถูกคิดซ้ำมากที่สุดเดือนมีนา คือคำว่า นวัตกรรม คิดซ้ำถึง สี่สิบแปด ล้านครั้งเลยนะครับ ตอนนี้รัฐบาลต้องแบนคำว่า นวัตกรรม แล้วแนะนำให้ใช้คำอื่นแทน อย่างเช่น ของแปลกดี หรือคิดมาจากไหนไม่รู้ แต่ลองดูละกัน ล่าสุด มีข่าวลือว่าข้าราชการระดับสูงหลายคน ติดตั้ง ปลั๊กอิน แอปปิดเสียง เตือน เพราะตัวเองคิดซ้ำเรื่องลาออกดีไหม วันละเป็นพันครั้ง สรุปก็คือ ในยุคที่การคิดซ้ำอาจกลายเป็นความผิดทางปัญญา คำถามสำคัญก็ไม่ใช่แค่ เราคิดอะไรอยู่ แต่ใครเป็นคนคิดให้เรามากกว่า ใช่ไหมครับ
จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวหลุดไปไกลกว่านี้